สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีสีพามาตามแนวทาง ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยพี่น้องก็ โชคดีมีไส้กันแล้วพี่น้อง กับปู่ เนาะพี่น้องเนาะกับสำนักปู่สำนัก พ่อใจดีเจ็ดสำนักเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีปรีดาก็ดีใจกับพี่กับน้องที่ดอกกับรัฐบาลไทยเนาะปู่มงคล อ่าปู่อุดรพี่น้องนะครับแล้วก็เจอ้อยพี่น้องนะครับเนาะกับปู่สอนพี่น้องกับบ่ธรรมดา พี่น้องนับรัฐบาลไทยเข้ามาตรงๆเลยพี่น้องนะครับ ก็ดีใจพี่น้องรัฐบาลไทยเฮ็ดให้พี่ให้น้อง มีความสุขลาวก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ก็พ่อใจดีก็ดีใจที่ อ่า เอฟ ซี มีความสุขพี่น้องนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ทุกสำนักเลยพี่น้องนะครับ มื้อนี้สิไปก่อนจักหา อาจารย์พี่น้อง อีกสองอาจารย์ต้องรอซะก่อนพี่น้องเพิ่นยังบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิไปตาตามต่อของปู่ทองเลยพี่น้องปู่ทองเนาะแปดงวดติดทำผลงานมาแล้วพี่น้องสำหรับปู่ทองเนาะ มาเบิ่งย้อนหลังของปู่ทองพี่น้อง เดี๋ยวใส่วันที่กันซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันสิลืมวันที่สิบแปดพี่น้อง วันที่ วันที่สิบแปดพี่น้องนะครับวันที่สิบแปดเด้อ วันที่สิบแปดพย สองห้า หกเจ็ดนะครับพยหกเจ็ดเด้อ นะครับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนากับปู่ทองเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่ทอง ปู่ทองนี่เคยสั่งผลงานแปดงวดติดเด้พี่น้องนะครับ ปู่ทองนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับปู่ทองวิ่งบนล่างหยังพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกัน วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง ปู่ทองวิ่งบนล่างเนาะ ปู่ทองวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ ศูนย์ กับสี่พี่น้อง อันนี้ปู่ทองเด้อนะครับปู่ทองวิ่งศูนย์กับสี่พี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดใดพี่น้องนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับ สำหรับปู่ทองพี่น้องแปดงวดติดเคยทำผลงานมาแล้วเนาะ เคยทำผลงานแปดงวดติดมาแล้วสำหรับปู่ทองพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งแนวทางของปู่ทองเนาะย้อนหลัง ย้อนหลังวันที่สิบห้าเนาะครับเนาะย้อนหลังวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างสามเม็ดเดียว ให้สามเม็ดเดียวพี่น้องให้สามกับแปดพี่น้อง นะครับให้สามกับแปดแต่ฟันที่เด็ดสามเม็ดเดียว จับคู่สามศูนย์ สามห้า สามหก สามเก้า แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหกพี่น้อง แต่ฟันไปสามหาพี่น้องแต่มาออกตัวรองสามสิบหกพี่น้องนะครับตรงตรงไม่ต้องกลับเลยสำหรับปู นะครับพี่น้องนี่แหละครับคือความเก่งของเพิ่นคือความสามารถของเพิ่นพี่น้องนะครับให้พี่ให้น้องพิจารณาแนวทางเพิ่นและกดไลค์กดแชร์เพิ่นพี่น้องบ่เสียใจแน่นอนจากเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พ่อใจดีไม่เสียใจแน่นอนพี่น้องนะครับและก็ไม่ผิดหวังพี่น้องแนวทางมาดีมาเด่นกำลังฮอตกำลังฮิตกันทุกมือนี้ทางช่องพ่อใจดีพี่น้องฮิตฮอตกันหลายพี่น้องนะครับแนวทางบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับมาตามต่อ จับคู่ นะครับสิมาตามต่อจับคู่ของ ปู่ทองกันพี่น้องนะครับว่า แนวทางเพิ่น นะครับ สิจับคู่ให้พี่ให้น้อง ตัวใด พี่น้องจังสิถึกตาถึกใจพี่น้อง มักกะจัดขัดกะพานพี่น้องบ่ว่ากันเด้อแนวทางมีเข่ามีหลุดใดพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านงานผลผลงานมีแล้ว เนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งวิธีการจับคู่ วิธีการจับคู่ของปู่ทองพี่น้องนะครับ ปู่ทองจับคู่อย่างพี่น้องปู่ทองจับคู่นะครับเนาะ ศูนย์ หนึ่งพี่น้องก็สิเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นหยังปู่คือมาจับอันแต่แนวนี้มันเป็นเลขสูตรของเพิ่นเด้อของไผของมันพี่น้องนะครับเนาะ อ่าเป็นของไผของมันเพิ่นได้ตัวใดมาเฮาก็ต้องเอาตามเพิ่นพี่น้องเพิ่นให้มาก็ต้องเอานำเพิ่นนะครับเนาะเฮาอย่าไปฝืนเพิ่นเนาะว่าโอ้ยมันตรงกันจังซั่นจังซี่ย่านพี่ย่านน้องว่าอย่าไปย่านพี่น้องเพิ่นให้ตัวใดมาเฮาเอาตามเพิ่นเลยนะครับ เพิ่นให้ตัวใดมาเฮาก็ต้องลงให้เพิ่นตัวนั้นพี่น้องคันซั่นเฮาสิไปเอานำเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ คันย่านแนวทางตรงกันก็สิว่าหลอกกัน ก็แล้วแต่พี่แต่น้องสิคิดเด้อนะครับอันนี้มันเป็นสูตรของเพิ่นเพิ่นให้ตัวใดมาผมก็ลงตัวนั้น นะครับ ให้ตัวไหนมาก็ลงตัวนั้น แล้วแต่พี่แต่น้องสิเฮ็ดเอาสิพิจารณาเอา นะครับนี่คือแนวทางของปู่ทองพี่น้องนะครับแล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เป็นอย่างแนวทางคือตรงกันแท้คือคือกันแท้แนวทางเป็นอย่างคือมาจังซี่ มันเพิ่นให้มาจังซี่ผมก็ต้องเอาแบบนี้พี่น้องไปฝืนเพิ่นบ่ได้ สิไปแปล แนวทางของเพิ่นบ่ได้เด้พี่น้องแปลแนวทางของเพิ่นบ่ได้เด้อ นะครับเพิ่นมาแบบใดเฮาก็ต้องไปแบบนั้นพี่น้องนะครับ แปลแนวทางของเพิ่นบ่ได้ครับผมนะครับแนวทางของเพิ่นให้มาแบบใดเฮาก็ต้องจัดให้เพิ่นแบบนั้นพี่น้องนะครับ ชุดที่สองพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สองของปู่ ชุดที่สองเนาะ มาครับ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามนี่คือการจับคู่ของปู พี่น้องนะครับจับคู่ให้พี่ให้น้องแล้วแล้วแต่พี่แต่น้องสี่ไปพิจารณาเอาเด้อ นะครับแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องปู่ทองปู่มงคลเคยทำสถิติมาแล้วแปดงวดกับสิบงวดพี่น้องนะครับเขาติดต่อกันเอาพี่น้อง อย่าลืมแคปหน้าจอปู่ทองไว้พี่น้องผลงานของเพิ่นเนาะ ผลงานของปู่ทองพี่น้อง ผ่านมาให้เห็นแล้วของวันที่สิบห้าเนาะ ของวันที่สิบห้าปู่ทองให้มาแล้วเข้าตรงๆพี่น้องไม่ต้องกลับฟันสามเม็ดเดียววันที่สิบแปดฟันอะไรเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งกันมือสุดท้ายเดี๋ยวเพิ่นกำลังพิจารณาอยู่ว่าแนวทางตัวใดหนามา เพิ่นจังสิฟันให้พี่น้องนะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่ทองไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่ทองกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ